เอาเป็นว่าต้องแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิต
สวัสดีค่ะ
อืม
ซึ่งตัวเลขณขณะนี้
วันนี้วันที่ 16 นะคะ
ที่แม่สายเนี่ย 6 ศพด้วยกันนะ
อืม
16 กันยายน
ครับท่านผู้ชม
2567 <laughs> พ่อดื่มนมกินขนมเปี้ย
เป็นกรณี น้ำท่วมมหาอุทกภัยอย่างแท้จริง
<laughs> ขนม
ในจำนวน 6 ศพนี้
อุ๊ยขนมจะหมดแล้ว
หนึ่งเป็นคนไทยซึ่งอยู่ในชุมชนแม่สาย อีกรายหนึ่งเป็นชายหนุ่มยังไม่ทราบชื่อแต่ใส่เสื้อยืดมีข้อความเป็นภาษาพม่า
พ่อดื่มนมกินขนม
รายนี้ที่ยังไม่ทราบชื่อและไม่ทราบสัญชาติลอยในแม่น้ำสายจนถึงฝายในพื้นที่เกาะช้างอำเภอแม่สาย
อืม
ทุกร่างถูกส่งไปชันสูตรที่คุณหมอนิติเวชโรงพยาบาลเชียงรายเป็น
เอาดื่มน้ำไหม ดื่ม
อืม
ที่เรียบร้อย
น้ำไหม
มัน
ศพแรกก็คือ
หมดไปเลย
นาง
เอาอีกไหมอ่ะมีอีก
ตาพรอายุ 55 ปี
ไปฮะ
พอละ
เสียชีวิตขณะเดินออกจากโรงแรมเดลต้านะคะ
อืม
คือคุณถิตาพรจะไปส่งของให้ลูก แล้วปรากฏว่าพลัดตกท่อบริเวณบ้านป่าเหมืองที่ตำบลแม่สาย
หมดแล้วขนม
ที่เรานำเสนอไปก่อนหน้าเนี่ย
คือร่างของคุณถิตาพรเนี่ยลอยไปออกคลองชลประทานห่างจากจุดที่เกิดเหตุ
ขนมหมด <laughs> ขนมหมด
ท่อประมาณ 800 เมตรเลยนะคะ
ร่างที่สอง
คุณเกรียงไกรอายุ 61 ปีค่ะ
คนนี้
จมน้ำเสียชีวิตอยู่ที่บ้านที่หมู่ 7 ตำบลแม่สายค่ะ ซึ่งกู้ภัยเนี่ยไปเจอร่างของคุณเกรียงไกรถูกทรายฝังเอาไว้นะคะ
ศพที่สาม
คุณสวัสดิ์อายุ 50 ปีค่ะบ้านอยู่หมู่
ดื่มนมกินขนม
1 ตำบลแม่สาย ลักษณะคือคุณสวัสดิ์นุ่งกางเกงขาสั้นไม่ได้ใส่เสื้อ ถูกน้ำพัดจากตลาดสายลมจอยไปจมอยู่
ได้ยินเสียงทีวีไหมคะเปิดดูข่าวนะ
อืม
ใต้คลอง
อืม
คะ
โคลน
อืม
หน้าสำนักงานศุลกากรข้างสะพานด่านพรมแดนที่ 1
และไปเจอในขณะที่เจ้าหน้าที่ใช้รถแบ็คโฮตักกองโคลนสูงกว่า 1 เมตร
ติดคอไหมขนมติดคอไหม
ปรากฏว่าปากท่อร่างของคุณสวัสดิ์นั้นล่มค่ะ
อืม
เดี๋ยวค่อยเอาทิชชู่เปียกเช็ดมือนะ
ได้ร่างคุณสวัสดิ์ขึ้นมาคือจมอยู่ใต้โคลนเลย
อืม
นึกภาพดูว่าตั้งแต่จุดที่ถูกน้ำพัดจากตลาดสายลมจอย ไปอยู่ถึงข้างสะพานด่านพรมแดนท่านผู้ชม รถแบ็คโฮขุดร่างขึ้นมา ศพที่สี่นาง
ยกสดยกสด
อายุ 67 ปี
เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ พบศพอยู่ในซอย 6 บ้านเหมืองแดงใต้
ศพที่ห้าคุณอภิชาอายุ 60 ปีซึ่งเรานำเสนอไปก่อนหน้านี้ที่ว่าปากกามันเนี่ย
ดูผมตรงนี้โด่งๆออกมา
บ้านอยู่หมู่ 1 ตำบลเวียงเชียงคำค่ะ ร่างของคุณอภิชาเนี่ยถูกพบบริเวณถนนสายลมจอยนะคะ ตรงบริเวณหน้าด่านศุลกากรแม่สายค่ะ
หมดแล้วขนมหมดแล้ว นมตินก็หมดแล
กร้ณีคุณอภิชาเนี่ย
ว
วันที่น้ำเข้าคือวันที่ 10 กันยา
เอาอะไร
ไหลต้นน้ำมาจากบ้านแม่สายเลยตั้งแต่เช้าท่วมสูงขึ้นกระทั่งบ่าย
น้ำนี่ไง น้ำนี่ไง
3 กระแสน้ำและพัดร่างคุณอภิชาซึ่งมีบ้านกับร้านค้าใกล้ตลาดสายลมจอยซึ่งระหว่างนั้นพยายามจะข้ามน้ำที่เชี่ยว
บายสวัสดีค่ะ
ปรากฏว่าถูกกระแสน้ำพัดหายไปอย่าง